สวัสดีครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ ครูอภิวัฒน์ สอนสร้างสื่อได้แนะนำวิธีการสร้างการ์ตูน 3D จาก AI นะครับ ในคลิปนี้นะครับเราจะมาทำต่อนะครับ ก็คือเอาการ์ตูนตัวนี้นะครับมาสร้างเป็น Animation สามารถเคลื่อนที่ได้เดินได้เนี่ยเราจะทำอย่างไรนะครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันเลยนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ หลังจากที่ได้การ์ตูนมาแล้วนะครับ เราก็เปิด Google ขึ้นมาครับ เสร็จแล้วนะครับ พิมพ์คำว่า sketch.metademolab นะครับ เดี๋ยวผมจะแชร์ลิงก์เว็บนี้ใต้คลิปสอนให้ก็แล้วกันนะครับ เป็น Animate Drawing นะครับ จากนั้นให้เราคลิกนะครับเข้าไปที่เว็บนี้เลย นี่หน้าตาเว็บก็จะเป็นแบบนี้ครับ เสร็จแล้วเนี่ยให้เรากดปุ่ม Get Start ตรงนี้ได้เลยนะครับ คลิกไปที่ Get Start ครับ นี่นะครับ พอ Get Start เสร็จก็จะเข้ามาหน้าตาแบบนี้นะครับ แล้วเขาบอกว่าให้อัปโหลด photo ก็คือภาพของคุณที่คุณอาจจะวาดขึ้นมาก็ได้ หรือคุณไปสร้างจาก AI มาก็ได้ ให้อัปโหลดเข้ามานะครับ เราก็กดปุ่มนี้ครับ upload photo ครับ จากนั้นนะครับผมก็จะไปเลือกนะครับภาพการ์ตูน 3D จาก AI นะครับ เปิดเข้ามาแบบนี้โอเคนะครับ เมื่อเราได้ภาพการ์ตูนเข้ามาแล้ว ขั้นต่อไปคือกด next ครับ คลิก next ไปเลย มันก็จะสแกนภาพนิดนึงนะครับ จากนั้น would you like to help นะครับ ตรงนี้ก็ agree ไปเลยครับ คลิก agree นะครับ จากนั้นก็จะนำเข้ามาที่หน้านี้ครับนะฮะ finding the character นะครับ ให้เรากด next ได้เลยครับ ถึงตรงนี้นะครับ กด next ได้เลยครับ มันก็จะสแกนภาพอีกครั้งหนึ่งครับ พอสแกนเสร็จนะครับ มาถึงตรงนี้นะครับ ให้เรานะครับเช็คความละเอียดของภาพดีๆนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ มันมีสีขาวอยู่ เขาเรียกว่ามันติดกัน มันไม่เกิดช่องว่างนะครับ เราก็อาจจะซูมหน้าจอเข้ามาก็ได้นะครับ วิธีการซูมก็ซูมเบราว์เซอร์เราธรรมดานี่แหละนะครับ Control นะครับแช่ไว้หมุนลูกกลิ้งก็ได้นะครับ ก็เป็นการซูมภาพเข้ามาใกล้ๆ จะได้ทำง่าย จากนั้นเลือกว่าจะลบหรือจะเขียนเพิ่มนะครับ ถ้าเขียนเพิ่มอย่างเช่นเราลบเกินมาแล้วก็วาดคืนมาก็ได้นะครับ ทีนี้เราก็เลือกยางลบนะครับ ก็มี 3 ขนาดนะครับ มียางลบขนาดใหญ่ ขนาดกลาง ขนาดเล็กนะครับ ผมจะเลือกขนาดเล็กก็แล้วกัน ตอนนี้เลือกยางลบอยู่นะครับ แล้วก็ลองลบดูอย่างนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ลองลบออกนะครับ หรือใหญ่กว่านี้ได้ไหมใหญ่กว่านี้ก็น่าจะได้นะครับ ผมจะลองลบออกดูนะครับ แบบนี้คร่าวๆนะครับคร่าวๆนะสีขาวนะครับ ตรงนี้เราก็ลองลบออกนะครับ อย่าให้มันติดกันนะครับ อย่าให้มันติดกัน หรือถ้าเกิดเราผิดพลาดนะครับ ก็ใช้ดินสอเนี่ยนะครับ วาดคืนมาได้นะครับ วาดเอาตรงนั้นคืนมาก็ได้นะครับ เสร็จแล้วตรงนี้นะครับ ผมจะนะครับใช้ยางลบเล็กๆก็แล้วกันนะครับ เพราะว่ามันอาจจะเกี่ยวกับแขนนะครับ แขนเวลามันสวิงนะครับ เวลามันโยกแขนเนี่ยมันจะต้องหลุดออกจาก กางเกงนะครับ มันติดกันแบบนี้ก็เดี๋ยว ภาพมันจะเพี้ยนๆนะครับ นี่นะครับ ไม่ให้มี รอยต่อระหว่าง นิ้วนี้กับ ถ้าผิดก็ นิดนึงครับ วาดคืนโอเค น่าจะได้แล้วประมาณนี้นะครับนี่นะครับ ไม่ให้มีสีขาวติดแขนกับตัวนะครับ โอเคนะครับ ผมก็จะซูมกลับคืนมานะครับ เป็น 100% เหมือนเดิมนะครับ เมื่อทำเสร็จแล้วนะครับ ก็กด next ได้เลยนะครับ พอกด next เสร็จมันก็จะสแกนอีกครั้งหนึ่งนี่นะครับ มันก็จะโชว์นะครับจุดนะเขาเรียกว่าจุด กระดูกหรือว่าโบนนะครับ ว่ามันจะอยู่จุดไหนบ้าง ตัวนี้มันจะ auto ของมันเองนะครับ มันจะมองเห็นเองนะครับ พอเห็นภาพนี้เสร็จเราก็กด next ได้เลยครับ พอกด next เสร็จรอมันสแกนแป๊บหนึ่งนี่นะครับ เดี๋ยวมันจะแสดงเป็น animation นี่กระโดดเย้งๆมาเลย <laughs> นี่ครับ ทีนี้เราอยากเลือกนะครับ animation แบบไหนอยู่ที่เราเลือกตรงนี้ครับ นี่นะครับ เช่นนะครับ ถ้าเราเลือก ยืนอยู่กับที่แล้วก็เต้นตามรูปลักษณะนี้นะครับ มันก็จะเต้นอยู่ตรงนี้นี่นะครับ เป็นลักษณะนี้เลยนะครับ หรือนะครับไปเลือก dance นะครับ ตอนนี้มัน on ก็คือเลือกทั้งหมดนะครับ หรือจะดู funny สนุกสนาน หรือจะดู jumping หรือจะดู walking นะครับ อันนี้แล้วแต่ว่าเราอยากให้มันแสดง animation แบบไหน ถ้าเป็น walking แล้วก็คลิก off walking นะครับ แล้วก็มาดูนะครับ อย่างเช่นอยากให้เดินแบบนี้เดินจากซ้ายมาไปทางขวา นะครับ มันก็จะเนี่ยเดินมาแล้วเนี่ยครับ นะครับ ตัวนี้ก็จะเดินมาแล้วนะครับ เป็นภาพ Animation เป็นภาพเคลื่อนไหวแล้วนะครับ ง่ายมากๆเลยนะครับสำหรับเว็บนี้นะครับ อยู่ที่เราอยากได้แบบไหนนะครับ พอได้แล้วนะครับ เราก็กดปุ่มนี้ครับ ขยายเต็มจอนี่นะครับ เสร็จแล้วก็ดาวน์โหลดง่ายๆ ก็คือคลิกขวาก็ได้นะครับ คลิกขวาบันทึกวิดีโอเป็นครับตรงนี้นะครับ บันทึกวิดีโอเป็นนะครับ ตรงนี้นะครับ เนี่ยมันก็จะถามว่าคุณจะเซฟไฟล์ไว้เป็น MP4 นะครับ เป็น MP4 ก็เซฟไว้นะครับ นี่นะครับ หรือมาที่ 3 จุดขวามือล่างก็ได้นะครับ มันจะมีปุ่มดาวน์โหลดนะครับ เราก็เอาตัวนี้แหละนะครับ ไปทำต่อนะครับ ไปตัดต่อไปลบพื้นหลังไปประกอบฉากหลังทำสื่อการเรียนการสอนหรือนะครับนำเสนออื่นๆได้สบายๆเลยนะครับ นี่คือวิธีการนะครับนำภาพการ์ตูนนะครับ มาทำเป็นภาพ Animation ง่ายๆนะครับ จากเว็บนี้เลยนะครับ sketch.metademolab.com นะครับยังไงก็ไปลองทำกันครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ